สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผมวันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว GoPro 11 นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปเป็นไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวเครื่องนี่คือสภาพใหม่มากๆนะครับ แทบไม่ได้ใช้งานนะครับนี่ฮะ GoPro 11 เนาะนี่นะครับ อาจจะมีรอยแบบเป็นรอยมือบ้างอะไรบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเช็ดให้ดูนะครับ นี่ครับ ส่วนมากเป็นรอยมือผมนี่แหละครับนี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ โอเคมาดูภายในกันนะครับนี่นะฮะ มีแบตเตอรี่นะครับมีแบตเตอรี่สองก้อนนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ จะ test ให้ดูนะครับก็เลยใส่ไว้นี่นะครับ โอเคนะครับสวยๆเลย ประกันยังเหลือนะครับตัวนี้โอเค เดี๋ยวลอง test กันเลยดีกว่า อ่ะมาครับ กดปุ่มเปิด power ข้างด้านข้างนะครับ อ่านี่นะฮะ ตัวกล้องทำงานได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ นี่ครับทำงานได้ปกติเลยก็ทัชสกรีนกันแบบลื่นๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ นี่ครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ โอเคนี่ฮะปรับวิดีโอวิดีโอนะครับนี่ฮะเป็นวิดีโอนะครับ อ่านี่เป็นกล้องถ่ายรูปนะครับฟึบอ่า ได้หมดทุกฟังก์ชันนะครับแล้วก็จะมีเป็นแบบตัวกล้องรุ่นนี้จะมีกล้องแบบด้านหน้านะครับนี่ฮะ ให้เห็นผมแวบๆหนึ่งนี่ฮะด้านหน้านะครับ นี่นะฮะกล้องด้านหน้าก็มีด้วยนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะ หรือด้านบนนะครับนี่ฮะ โอเคครับได้ปกติทุกฟังก์ชันเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับจะแจ้งที่ที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะครับนี่นะฮะ จัดเต็มกันแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะสายเสยทุกอย่าง ตัวถือหมดทุกอย่างครบหมดชาร์จบงชาร์จแบตนะครับผมตัวสิทธิ์ติดหมวกกันน็อกกันน็อกอะไรก็ เรียกว่ามากันครบกล่องนะครับมีใบส่งใบเสร็จด้วยนะครับก็ถ้าได้สนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับจะแจ้งทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ